넷마블。
โอเคนะฮะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟไต้หวันนะฮะ อีเวนต์ใหม่เป็นอีเวนต์การ์ดอีกแล้ว
你想要飞起来吗？
การ์ดอะไรเนี่ย มาดูตัวการ์ดกันก่อน แหลกนะครับ เซิร์ฟไต้หวัน client กากมาก เดี๋ยวดู รายละเอียดตัวการ์ดก่อนนะฮะ การ์ดนกอะไร ฮะ flare กับการ์ดกัปตัน เมนโทริ มาดู flare แอเรียลไทยเนี่ยแหละ เมื่อตกลงบนแลนด์มาร์คโอกาส 60% กักขัง แล้วต้องจ่ายค่าผ่านทางอีกรอบ อ้าวนี่ก็ไม่เหมือนของเกาหลีดิ skill เมื่อถึงตาของเรา เมื่อไปถึง พื้นที่คู่ต่อสู้มีโอกาส 25% แปลงงงๆเว้ย เมื่อเราเหมือน skill มันจะตรงกันข้ามกับ ไกด์นำทางผิดพลาดนะ ถ้าไกด์นำทางผิดพลาดคือคู่ต่อสู้ตาคู่ต่อสู้เดินมาใส่ตัวเราถูกส่งไปแลนด์มาร์คแพงสุด แต่ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับน้ำหอมอ่ะ เดินตกใส่คู่ต่อสู้แล้วดึงคู่ต่อสู้ไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรา 25% นะ ก็ skill นี้แปลกๆนะพวกบอกว่า on my turn ก็คือตาของเรา เมื่อ ไปถึง พื้นที่ของคู่ต่อสู้มีโอกาส 25% ที่จะบังคับ ให้ คนที่อยู่ตรงนั้นนะ ไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรานะครับ ก็เป็นความสามารถตรงกันข้ามกับ ไกด์นำทางผิดพลาด เหมือนเป็นน้ำหอมนำทางผิดพลาดหรือว่า เป็น skill แปลกๆดีนะ มาดูกัปตันเมนทูริ นะฮะ ที่ติดตัว 45% คุมเต่า กดคู่ขี้เพิ่มคุมเต่า 10% ทำมาทำไมวะเนี่ย เปอร์เซ็นต์น้อยมาก skill เมื่อสร้าง เมืองหนึ่งเมืองมีโอกาส 25% สร้างเพิ่มอีกหนึ่งเมืองหนึ่งแล้วก็ได้ค่าผ่าทางคูณ 2 ทับกับแปลนนะฮะ ก็ skill ของสกูนี่เองนะครับ เป็น skill ของสกูนะครับ แต่ 25% แสดงว่ามันจะต้องมีการ์ดตัวที่ skill เหมือนสกูนะครับ แสดงว่าการ์ดรอบนี้เป็น flare นะครับ ไม่เหมือนของเกาหลีเลย อินดี้มากนะฮะ มาดูว่า
你也想要飞起来吗？
จะทำยังไง แลกได้แล้วนะครับ มีให้แลกแล้วนะครับ การ์ด เป็นที่ของเล่น แลกมาใบหนึ่ง อะไรเนี่ย ซัลลี่ S คูณ 3 ไม่ต้องมีก็ได้ นะครับ กัปตันเมนโทริ S เปิดแพ็กเอามั้งเนี่ย เอาเงา 1 2 3 4 นะครับ ถ้าเปิดได้เสื้อเมนโทริ ก็แลกแพ็กพรีเมียมไปนะ แสดงว่าเป็นอีเวนต์เปิดแพ็กนะครับ
先走一步喽。
เดี๋ยวขอเพชรคืนก่อน มีลูกเต๋าใหม่ เบอร์ 3 มาแล้ว ได้เบอร์ 3 มาอันหนึ่ง ดีที่ดองไว้เยอะนะฮะ หายากเหมือนกันนะเนี่ย เบอร์ 2 มาแล้ว ดองของไว้ไม่ผิดหวังจริง เบอร์ 2 ซ้ำอีกแล้ว อันนี้การ์ด ดองไว้นะครับ ไปแลกเพชรพอดี จะได้เอาไปซื้อแพ็คนะ ไม่ใช่สิ ซื้อลูกเต่า เลเวลยังไม่เต็มนะฮะ เดี๋ยวผมแลกก่อน มันให้แลกได้ครั้งเดียวเอง ขาด2ใบ แลกอะไรดี แลกเพชรได้50เพชรนะ
深呼吸，
เดี๋ยวไหนๆก็เดี๋ยวไปซื้อลูกเต่าก่อน
感受到大自然的力量。
เนี่ยตะกี้แลกมา การ์ดเมนโทริ ทำอะไรได้วะ เป่าบุญจิน เบอร์4โอ้โหเพิ่งได้ น้ำตาจะไหล เบอร์1แล้วเบอร์2ออกมาแล้ว นะครับ เอาการ์ดดองมาใช้ มันทำอะไรได้วะเนี่ย
你想要飞起来吗？
ลงฟิกได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ มีการ์ดแฟร์แต่ไม่บอกว่าการ์ดแฟร์หาไง งงๆกับ GM เดี๋ยว โอเค กัปตันเมนโทริ S แล้วไง งงมาก แค่นี้เหรอ นี่ไม่ได้ลงทุนสักเพชรเลยก็ดีประหยัดนะฮะ บอกลูกเต๋าใหม่มาอะไร ก็ยังเป็นสแกร์โคอยู่ น่าจะมาสัปดาห์หน้านะครับ
你想要飞起来吗？
เดี๋ยวดูว่ามันรวมได้หรือเปล่าโอ้ค้าง ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จีมไต้หวันจะแก้ตัว EE นะค้างจนน่าเบื่อนะฮะ เดี๋ยวลองนี่แล้วกัน เพราะมันไม่มีตัวให้แลก S บวกแสดงว่าน่าจะรวมนะ ไม่ได้ลากอวดการ์ดนะครับผมเซตการ์ด เลเวลต่ำไว้บนสุดเฉยๆว่าเวลาอัพมันใช้ S ด้วยไงโอเคมาละ3 ถึง 5แล้วไงต่อ โหค้างแบบหนักมาก อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ลอง เอาการ์ดเงาที่มีนะฮะรวมแหลกเลย ใช้หมดละ ทองพอมีรวมให้ดูเลยแล้วกัน โมนินาโน่แลกไปละสบาย ครับอ๋อแค่นี้ก่อนแสนกว่า เฮนรี่ มีหลายใบไม่เป็นไรมั้ง นาน่า เงาเยอะจริง อ่ะโมลีนาโน่แลกไปละใช้ได้ ตัวนี้เอ็ดเวิร์ดก็แลกแล้วคริสตินแลกแล้วไม่มีในอัลบั้มใช้ได้นะ Magic Lamp 1 Magic Lamp 2ซ้ำ ไม่เป็นไรความมา เต็มพอดี จี เสื้อ มันจะรวมได้ไหมกลัวเสียวเหมือนคราวที่แล้วขอดูก่อนรวมได้ Combination Event ฮะ เฮ้ย รวมเป็นไซเฟอร์เฉยเลยวะ
先走一步喽。
โดนละ เกลียดการ์ดไซเฟอร์ชิบหายเลย เล่นเราประจำ ทีหลังเราเอาการ์ดอื่นมาอัพละ เกลียดขี้หน้ามัน ต้องมาหาไอ้การ์ดเมนทอรี่ใหม่ใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไร แพ็กดองเราเยอะ ขาดอะไรอีกวะ ขาด1กับ3นะครับ
先走一步喽。
ผมคิดว่า fix S บวกได้แหละ โดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามัน fix ได้นะ ผมก็พลาดแต่การ์ดนี้ ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เสียช่างมัน PLO S การ์ดออกง่ายอยู่นะฮะ ออกการ์ดติงตองมาให้อีกแล้ว1กับ4นะครับ มาแล้ว ขาด2นะหาอีกรอบ อัพการ์ด S บวกเต็มรับการ์ดเซลลี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขาดเบอร์2อันเดียว อีกเบอร์3สิ ใช่ไหม
先走一步喽。
เดี๋ยวอัพการ์ด S รอเลยกันหูเยอะว่ะ ขายการ์ดนี่ขายได้20ใบนะฮะ อัปเกรดขึ้นมา เริ่มจงเกลียดจงชังไอ้การ์ดไซเฟอร์เอสแล้ว2ครั้งแล้วทำผมแสบมากเลย มัน fix เฉยเลย แล้วมันบอกเป็นอีเวนต์ ผมเลยไม่รู้มันอีเวนต์จริงหรือหลอก อยากตีก้น GM มาก ไม่บอกอะไร ยังโชคดีที่อีเวนต์นี้ผมไม่ได้เสีย เพชรเปิดแพ็คนะครับ ก็เลยไม่เสียดายการ์ดเท่าไหร่ หาใหม่ได้ขาดใบเบอร์3อันเดียว แพ็คดองผมเยอะ เดี๋ยวรอบหน้ารีวิวผมต้องใช้ แท็บเล็ตดีๆแล้วละ คงต้องไปเล็งช่วง ถูกๆอะ ที่เขาลดราคาช่วงคริสต์มาส หาพวกแรม3กิก น่าจะมีซัมซุงลดราคาอยู่ แท็บนะครับ แรม3จิกราคาน่าจะลดราคาลงมาอยู่เพราะเขาออกรุ่นใหม่มาแล้วรุ่นเก่าที่มีแรมเยอะๆน่าจะ ราคาถูกลงนะ โอเคขายไปหาทองก่อนทองมีน้อยเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวเปิดแพ็คต่อ แลกแหลก
先走一步喽。
ส่วนใหญ่แพ็คที่ผมมีก็เป็นแพ็คที่ดองไว้นะ ดองเราไม่ได้ใช้ ถือว่า ใช้ได้ เอามาเปิดอีเวนต์อย่างเงี้ย ดีนะมันให้แลกได้เรื่อยๆ แพ็คยังเหลืออีกไหมเนี่ยนี่ไง แพ็ค30ผมมีเยอะนะฮะ อ่ะหู3อันเลยใจดีมาก น่าจะครบแล้วล่ะ อันนี้เบอร์1โอเคน่าจะแลกได้อีกใบนะฮะ นี่ครบแล้ว โหแลกได้2ใบเลย เจ๋งนะ ไม่เสียสักเพชรเลย ของดองไว้เยอะนะฮะ นี่ แลกมา2ใบเลย อ่ะ
你也想要飞起来吗？
เพราะผมไม่รู้ว่ามันใช้รวมกันเองหรือเปล่าไง ลองอัพกันนะ <laughs> น่าสนใจนะ กัปตันเมนโทริอีกแล้ว เคนเอสนะฮะ2ใบเลย รอบนี้เอา safe นะครับ ผมอัพเต็มไปเลยดีกว่า น่าจะรวมกันเองได้ แต่รายละเอียดยังไม่มานะฮะ เสียการ์ดฟรีไปอันหนึ่ง ผมรู้แล้วว่าจะทำยังไง ไอ้การ์ดไซเฟอร์25เนี่ยมันทำผมแสบนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเอามาเป็นวัตถุดิบในการ อัปเกรดเลย จะได้ไม่หลงผิดอีกรอบนะฮะ เกลียดมัน ทำมาทำไมไม่รู้ ส่วนการ์ด A นี่ขายเอาตังค์ดีกว่า หาง่าย แพ็คพรีเมียมก็มีให้ดองทุกวัน ขายไปนะ คิดดูทองผมลดควบเลย เสงเครงจริงการ์ด ทองยิ่งมีน้อยๆ การ์ดอยู่ข้างล่างเนอะ ตะกี้อัพไปทีนึงเราก็ได้แซลลี่มาเยอะอยู่ อ่ะเอา แซลลี่ด้วยกันนี่แหละอัพ มันจะได้ นั่นไวๆ โอ้300,000เลยเปลืองเว้ย เกือบได้นะเนี่ย เนี่ยมันโหลดนานมากเลย แค่อัพการ์ดเฉยๆ ผมจะเบื่อหน่ายกับ GM มาก กับตันชาโดว์1กับ3โอ้ตอนแรกหาแทบตายกว่าจะได้ พอมาตอนหลังนี่ แจกเลย อ่ะ อัพไป เกือบเต็ม ขาดนิดเดียวก็ไม่ให้วะ อะไรวะ นี่ก็ไม่เต็มนะฮะ ควรจะเต็มได้แล้วล่ะ เหนื่อยหน่าย เพื่อความเซฟนะครับผม ไม่เอาไปรวมกับไอ้ ไซเฟอร์จังไรนั่นแหละ มันรวมยังไงมันออกมาเป็นไซเฟอร์ตลอดเลย ทำผมแสบมา 2-3 อีเวนต์แล้ว เคลียร์ทิ้งไปเลยนะครับ ผมเรียกว่าการ์ดขยะแล้วกัน ให้มาอะไรเยอะแยะ เนี่ย2ใบเลยเนี่ย เสียการ์ดดีๆไปเป็นการ์ดขยะ2ใบโกรธมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เลย ไปเป็นวัตถุดิบซะ เนี่ยจบ จับทำวัตถุดิบนะฮะ เดี๋ยว A บวกจะขายให้เกลี้ยง ทองน้อยๆยิ่งขายอัญมณีก็ได้ ไม่ค่อยได้ใช้นะ อัญมณีเซิร์ฟนี้หาง่ายมีเยอะด้วย ขายก่อน แต่เปลืองทองมากเลยอีเวนต์นี้ นะครับเป็นเมนทอรี่2ตัวก็น่าจะชัวร์มั้ง โอเคขายก่อน ไม่มีอะไรทำละ200,000 กว่า ขายได้ตังค์เยอะอยู่นะเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้นะ อัพการ์ดก่อน กัปตันเมนทูริที่รัก <laughs> แต่มีในชื่อแต่หาไม่เจอนะ นี่เมนทูริ14แล้ว เอาการ์ดซัลลี่มาเป็นวัตถุดิบก่อน2ใบ จัดไป24ไม่พอให้22อะ แต่ก็สะใจเอาการ์ด ไอ้ ไซเฟอร์โรคจิต เอามาทำวัตถุดิบนะ ให้มาทำไมเยอะแยะ โอ้นี่ก็ให้แค่ เลเวล23เองเหรอ ให้หน่อยเนาะ เดี๋ยวดูเงา A บวกก่อนมีเงา A บวกอย่างอื่นไหม อันนี้ซ้ำ ไม่ซ้ำ24 Magic Lamp 1ลุ้น25ไหม โอเค เหลือ200,000 กว่าจนแล้วนะครับเดี๋ยวขายอัญมณีกิน ได้ GS มาเยอะเลย สมมุติถ้าเราเอามารวมกันเองมันจะได้ปะ ลองหมดตัวเลย ได้เว้ย นะครับ ก็ได้แล้วการ์ดกัปตันแล้วยังไง ได้เพชรปะ ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยนะฮะ
你想要飞起来吗？
ก็ได้การ์ดเรียบร้อยนะฮะ ก็ทองก็หมดตุดนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่า คืนความสุขให้คนดูก็แล้วกัน ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า ไม่ลงทุนเลย โอเคนะครับ ก็ หมดตูดกันไป นะ วิกตอเรีย S บวกได้ด้วย ดอกไว้นานแล้วนะ ไม่คิดว่าจะปิดอีเวนต์ได้เร็วขนาดนี้นะ ยังไม่เสียสักเพชรเลย เสียแต่ทอง แต่คงต้องไปหาทองมาเพิ่มนะ ไม่ไหวละ เปิดแพ็คนะฮะ เดี๋ยวจะไปขายหาทอง ทองหมดละ เหลือ 70,000 หมดไปเกือบล้านละ ความงี่เง่าของตัวเอง นะฮะ คิดถูกที่เคลียร์ไซเฟอร์ใบที่2ทิ้งนะไม่งั้นมันจะทำผมแสบอีกรอบ ไม่อยากมองหน้ามันละ โอเคนะครับ ก็คงไม่ได้รีวิวเท่าไหร่ เพราะว่า คุณสมบัติการ์ดไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ก็น้อย ไอ้ skill ก็เหมือนของสกูของไทยอ่ะ นะครับ ก็ไม่มีอะไร แต่ flare เนี่ยไม่รู้หายังไง นะครับ ไม่เห็น GM บอกอะไรเลย เงียบ นะครับ เอาเป็นว่าใครมีแพ็กดองเยอะๆก็ลองเปิดดูแล้วกันนะ ผมก็ปิดอีเวนต์การ์ดได้การ์ดเรียบร้อยนะ แต่ยังไม่อัพอะทองหมด <laughs> นะครับ ก็ดีที่ลูกเต๋าใหม่ยังไม่มา ก็เลยสบายหน่อย นะเดี๋ยวดู เห็นตามคลาสนะฮะ ได้มา3ใบแป๊กไปใบ ก็ถือว่าโอเคนะ การ์ดประมาณนี้นะ คุมเต๋าแค่45เองน้อยมากนะ ดูในรายละเอียด เกือบลืมให้ดูตอนทอยเลย นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ มันอืดเซิร์ฟนี้เบื่อ นะฮะ นี่ฮะ ดูรูปก่อนนะฮะ เป็นนกยิง นกบิน ถอยทีก็บินที เป็นการ์ดน่าจะเป็นการ์ด exclusive ของไต้หวันนะ กับตันเมนโทริได้แล้วนะส่วนอีเวนต์ของแฟร์มันอยู่ในอีเวนต์เปล่าวะ
你也想要飞起来吗？
mission เปล่าวะ ก็เห็นมีแค่ mission รายวัน อีเวนต์ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ชนะรายได้ลูกเต๋าแจ็คพอต ก็ได้เกือบหมดแล้วอ่ะการ์ด ได้เรียบร้อยแล้วนะ
先走一步喽。
ก็ปิดอีเวนต์เรียบร้อยนะไม่เห็นการ์ด flare ยังไม่มีรายละเอียดนะครับ ก็วันนี้ขอพอแค่นี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ